เนี่ยคือเราสางผมอย่างเงี้ยค่ะ แรงมากเงี้ยมันก็ไม่ติดมือเลยอะทั้งที่เมื่อก่อนเนี้ยแค่แบบจับเบาๆ เอาละผมมาร่วงเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยพอใจมากแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์จากเดิมอะเคยเป็นคนผมหนา พออายุมากขึ้นอะผมเรามันบางลงมาก เหลือกำนิดเดียวเวลารวบอย่างเงี้ยเห็นหนังศีรษะเยอะมากสระทีนึงหลุดออกมาเป็นกำนวดผมหลุดออกมาเป็นกำก็เครียด กลายเป็นว่าแล้วผมเรามันจะบางไปเรื่อยๆๆๆๆหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือผมหงอกมาตั้งแต่อายุ 17 ย้อมผมเนี่ย2เดือนครั้งหนึ่งแล้วล่าสุดเนี่ยปัจจุบันนี้อายุ 40 กลายเป็นว่า 3 อาทิตย์ครั้งหนึ่งคือเหมือนมันงอกเร็วมากขาวทุกเส้นเลย พอเราทำงานเวลาเราออกคลิปหรืออะไรเงี้ยเราจะมีความกังวลว่าไอ้ขาวนี่มันจะโผล่ไหมทรมานมากเลยอะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือถามว่าเรากินมา 3 เดือนเนี่ยนะคะ มันงอกน้อยลงไหมคือ เอาตามตรงมันยังงอกอยู่ แต่ว่าพอเราดูเนี่ยมันมีเส้นที่ดำเหมือนมันมีเม็ดสีอะมากขึ้น สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดแล้วก็คนทักเยอะมากเลยคือ ผมเราเยอะขึ้นที่เรามีความกังวลตรงด้านหน้า แต่ตอนนี้เหมือนแบบว่าความเป็นจูมันลดลง ลูกผมก็มาเยอะขึ้น มี volume เส้นมันอ้วนขึ้นมันใหญ่ขึ้น มันไม่ค่อยร่วงเนี่ยคือเราสางผมอย่างเงี้ยค่ะ แรงมากเงี้ยมันก็ไม่ติดมือเลยอะทั้งที่เมื่อก่อนเนี้ยแค่แบบจับเบาๆ เอาละผมมาร่วงเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยพอใจมากแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ มันเป็นทางเลือกโดยการเติมสารอาหารที่จำเป็นกับการดูแลเส้นผม แล้วทำให้ผมของเราอ่ะมันไม่ต้องแบบไปเจอเคมีอยู่ตลอด แต่มันก็ไม่ทำให้เราเสียความมั่นใจด้วย ก็คิดว่าอันนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากค่ะ